เอาละครับนี่ผู้เฒ่าจัดให้พิเศษนะ สำหรับมือใหม่และมือสมัครเล่นนะครับ ก็คือว่าการถอดและการบัดกรีอุปกรณ์พวกนี้ สมมุติว่า แผ่นวงจรเขาเป็นอย่างนี้ นะครับ ดูความสูงของตะกั่วก่อนนะตะกั่วก็สูงมากนะ เนี่ยตะกั่วสูงมากเราถือว่าตะกั่วสูงมากเลยละ เราแก้ได้โดยการที่ว่าใช้ ลวดซับก็ได้นะหรือจะใช้ ที่ดูดตะกั่วก็ได้ ถ้าง่ายก็ใช้ที่ดูดตะกั่วนะ ถ้ายากหน่อยก็ใช้ที่ซับ แต่การซับต้องซับเร็วนะถ้าที่ดูดตะกั่วนี่แป๊บเดียว ได้ผลก็ที่ดูดตะกั่วเขาดีกว่านะ แต่ ที่ว่ารวดเร็วแล้วก็ไม่สิ้นเปลืองไม่เสียค่าใช้จ่ายนี่คือปั๊มดูดตะกั่วนะ ของผู้เฒ่าที่ใช้ก็ตัวละประมาณ 80B เท่านั้นเอง เคยใช้อยู่ 500-600B ได้อยู่ประมาณ 6-7 ปีปรากฏว่า หัวแรงไปวางพลาดโดนแล้วก็พลาสติกเขาละลายเสียไปเลยต้องจัดหาใหม่พอจัดหาใหม่ก็ ไม่ต้องดีมากแล้วเพราะของดีเราใช้มาแล้ว เลยมาใช้ของที่ว่าไม่ดีมากแต่ก็ถือว่าใช้ได้นะผู้เฒ่าก็ใช้มา2 ปีละ สำหรับเจ้า 80B เนี่ย นี่นะ เป็นปั๊มดูดตะกั่วให้ใช้ตัวใหญ่นะ ปั๊มดูดตะกั่วเราก็ต้องใช้ตัวใหญ่เพราะว่าตัวใหญ่ได้เปรียบกว่าราคาก็ไม่ต่างกันเยอะ แรงอัดลมก็ดีกว่าแรงดูดลมนะดีกว่าเยอะ ด้านปลายเนี่ยผู้เฒ่าหาเจ้ายาง เขาเรียกว่ายาง ทนความร้อนนะ จะใช้ซิลิโคนรุ่นใหม่ก็ได้หรือเป็นยางแบบนี้ ยางแบบนี้ผู้เฒ่าตัดมาจาก จุ๊บหลอดของทีวีจอแก้วนะ จุ๊บหลอดไฟสูงอ่ะไฟแรงดันสูงเขาอ่ะเพราะว่าตรงนั้นเขาจะทนความร้อนได้ดีแล้วก็เอามาใช้ดูดนี่ก็ หัวหนึ่งก็ได้อยู่ ครึ่งปีถึง1 ปีอ่ะสบายๆเลยนะ ไม่ร้อนจนละลายแล้วไม่เปื่อยด้วย แล้วก็ไอ้นี้ก็จะเป็นที่ว่ากันลมรั่วนะกันลมรั่วก็คือ เป็นเทปที่ว่าเราใช้กับท่อประปาพวกนี้เอามาใช้ได้นะ ตัวนี้ก็ดูยี่ห้อซื้อนะเพราะว่าราคาประมาณ80เนี่ย ส่วนมากก็จะเป็นคล้ายๆอย่างนี้เขาเลียนแบบยี่ห้อดีนะ เพียงแต่ว่า คุณภาพเขาอะ ไม่ค่อยได้เรื่องเท่าไหร่ก็คือว่า หลังจากที่เราใช้ดูดไปได้สักพักหนึ่งเนี่ย ประมาณ อาทิตย์หนึ่งหรือว่าดูดตะกั่วเยอะๆเนี่ย เขาจะเริ่มกดแล้วไม่ไปแรงดูดไม่ค่อยมีแล้ว แก้ได้ครับ โดยการที่ว่าเราถอดออกมาเนาะ เขาจะถอดได้ เราถอดออกมาโดยการหมุนอย่างเงี้ยนะ หมุนแล้วก็ดึงออกมา ค่อยๆดึงนะ ถ้าเราดึงเร็วที่ตะกั่วจะตกใส่บริเวณนี้เต็มละ เพราะฉะนั้นเราค่อยๆดึงออกมา แป๊บหนึ่งพุทธวางก่อนนะ เอาละ แล้วก็ เราก็นำจระบีนะ มาใส่บริเวณนี้ซะ จระบีเราใส่บริเวณนี้ สปริงเขานี่ก็คุณภาพต่ำนะ แต่ว่าก็ถือว่ารับได้อยู่ ในราคานี้นะ แล้ว จุดสำคัญเลยก็คือว่าเราใส่จระบีจุดนี้นะ จุดเนี้ย เราใส่จระบีแล้วก็เขี่ยไอ้เจ้าพวกนี้ทิ้งนะ ที่ตะกั่วที่เขาติดอยู่เนี้ยเขี่ยทิ้ง บริเวณนี้เราก็ทาจระบีได้ แต่ว่าที่แรงดูดไม่มีจะมาจากตรงนี้นะ ยางตรงนี้ซึ่งเขาถูกับผนังเจ้าตัวเนี้ย แล้วถ้ายางคุณภาพไม่ค่อยดีเนี่ย ก็คือว่าเขาจะฝืดง่าย ถ้าฝืดง่ายนี่แรงอัดเขาจะน้อยนะ เพราะว่าเขาดูดดีดขึ้นมาช้ามาก จะถ่วงเวลาตรงนี้นะ เพราะฉะนั้นเราใช้จระบีทาเข้าไป ทาบริเวณนี้ให้เขาลื่น พอเขาลื่นทีนี้แหละ แรงดูดจะกลับมานะสำหรับของราคาถูก ถ้าราคาแพงนี่ผู้เฒ่าจำได้ว่าไม่เคยทาจระบีเลยนะ เขาจะลื่นตลอดระยะเวลา 4-5 ปีก็คุ้มอยู่นะ แต่ถ้าคนงบน้อยเนี่ย ก็มาใช้แบบนี้ก็คุ้มได้ ผู้เฒ่าเขี่ยตรงนี้ทิ้งไปก่อนนะ เดี๋ยวผู้เฒ่าจะเขี่ยตะกั่วบริเวณนี้ทิ้งไปก่อนนะ เอาละ เจ้าเขี่ยออกแล้วนะ สะอาดก็พอประมาณนะ แล้วก็เราก็ใช้ ทิชชู่เช็ดได้นะ เพราะว่าตะกั่วเขาจะติดกับจระบีและก็เลอะมาก นะ เช็ดปลายมีดก่อน แล้วก็วางปลายมีดลง แล้วก็ มาเริ่มเช็ดบริเวณนี้นะ เอาบริเวณนี้ก่อน เพราะว่าจระบีเขาน้อย แล้วก็มาเช็ดตรงนี้นะ มาเช็ดตรงนี้ ดูแล้วก็ไว้ทำตามได้นะ เพราะว่ามือใหม่มือสมัครเล่นนี้เขาแทบไม่รู้จักอะไรเลย หรือว่าบางคนก็รู้จักหน่อยนะ เอาละสังเกตไหมว่าตอนนี้ ยางเห็นอะไรชัดแล้ว เพราะว่าขี้ตะกั่วเขาออก ตรงนี้จะขูทิ้งก็ได้ ไม่ถูก็ได้นะ เพราะไม่มีผลกับเขาอะเขาแค่พยุงตัวเฉยๆ บริเวณนี้ มาดูจาระบีกันนะ จาระบีนี่ที่ผู้เฒ่าใช้เป็นจาระบีไฮเทคนะเดี๋ยวเอาอันนี้ออกก่อน นะออกก่อนเพราะไม่สำคัญอันนี้ก็ยังไม่สำคัญตอนนี้นะ เพราะผู้เฒ่าอธิบายนี้ก่อน มาดูจาระบีนะ จาระบีที่ผู้เฒ่าใช้นี่ก็เป็นจาระบีไฮเทคใช้ได้สารพัดละ อย่างเช่น ใส่ในลูกปืนพัดลมนะเขาจะหนืดตอนแรกเปิดตอนแรกแต่ว่าหลังจากใช้ไป1 อาทิตย์แล้ว เขาจะลื่นมากแล้วก็เขาไม่ออกไม่หนีออกไปไหนนะ ก็คือว่าเขาจะยังอยู่ในลูกปืนได้ตลอดแต่ถ้าเป็นจาระบีธรรมดาจาระบีถูกๆนะ อันนี้ก็ไม่ใช่แพงนะถ้าเป็นจาระบีถูกทั่วไปเนี่ย เวลาลูกปืนเขาวิ่งตามร่องแล้วเขาจะถีบจาระบีหนีออกหมดนะแต่เจ้าตัวนี้ ถีบไม่ออกครับเพราะว่าเขาจะยืดได้แล้วก็หดได้นะ เจ้าลองมาละ เนี่ยครับเป็นแบบนี้นะ ราคาไม่แพงนะถ้าผู้เฒ่าจำไม่ผิดก็ประมาณ 40-80 ปีนี่แหละ นี่นะเขาบอกว่าอุณหภูมิสูงถึงประมาณนี้ก็ไม่ต้องเชื่อมากเพราะว่า ของเจ้านี้เขาเชื่อได้ไม่ค่อยมากเท่าไหร่แต่ว่า เขาทำ มานะพอใช้ได้ ผู้เฒ่าลองแล้วนะพอใช้ได้ บูทของพัดลมห้ามเอาไปใส่นะเพราะเขาจะเหนียวมาก แต่ถ้าเป็นลูกปืนใส่ได้ ลูกปืนที่ว่าความร้อนสูงๆหน่อยหรือว่าจระบีชอบหนีออกเนี่ยใช้เจ้าตัวนี้ได้นานนะกว่าเขาจะหนีออกไป นานมาก นานหลายเท่านะ สังเกตนะยี่ห้อพวกนี้ไม่แพงที่ผู้เฒ่าใช้เนี่ยนะ ยี่ห้ออะไรไม่รู้แหละดูใน เจ้า ร้านขายที่กทมนั่นแหละนะ ตัว L ตัว A นำหน้าน่ะแล้วก็ ตัว S กับตัว H นำหน้าน่ะ เจ้าหนึ่งลาเจ้าหนึ่งโชว์อะไรพวกนั้นแหละนะไปดูให้ดี นี่นะให้สังเกตยี่ห้อพวกนี้แล้วก็แค่เราพิมพ์ search เข้าไปนี่เราจะเจอเลยนะ ถ้ารูปร่างจระบีใสๆอย่างเงี้ยก็จะเป็นรุ่นเดียวกับที่ผู้เช่าใช้นะ แบบนี้นะ เนื้อเขาใสมากเอาล่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูนะเนื้อเขาจะใสมาก นี่นะ เนื้อใสมากเลย แล้วก็ผู้เฒ่าถือว่า คุณภาพเขาก็พอประมาณนะ ไม่ถึงกับดีสุดแต่เหนียวนะ เหนียวถ้าเกิดเป็นบูทพัดลมนี่ไม่ควรใช้ใช้ไม่ได้เลยล่ะเพราะว่า แรงฝืดเขาจะเยอะ แต่ถ้าเป็นลูกปืนนะแรงฝืดเขาจะเกิดตอนแรกหลังจากนั้นก็ เข้าที่เสร็จแรงฝืดจะไม่เกิดแล้วลื่นที่นี่ลื่นมาก ลื่นชนิดที่ว่ามดเดินผ่านก็แทบล้มหัวแตกละ เอานะผู้เฒ่าจะใส่เจ้าจาระบีให้ดูนะ ใช้ปลายมีดอันเก่า เพราะว่าเดี๋ยวจะเลอะ ปลายมีดอันใหม่เอาไว้ทำลายวงจรเท่านั้น ไว้ตัดลายวงจรเท่านั้นเนาะ เนี่ย ใส่ให้ทั่วนะ จาระบีท้ายทั่ว มือถ้าไม่สัมผัสได้เป็นยิ่งดี เพราะว่าพวกนี้จะเป็นพวกเคมีเนาะพวกสารเคมีแล้วก็ตะกั่ว เราก็ไม่แน่ใจว่าเฮ้ยมันจะละลายออกมาหรือเปล่าหรืออะไรยังไงนะเพราะฉะนั้นเราใช้พวกนี้ดีกว่า ผู้เฒ่าทำงานจะทางด้านนี้มาก็ประมาณ60 ปีแล้วนะ ผู้เฒ่าก็ไม่ค่อยได้สัมผัสมันโดยตรงแหละ ถ้าสัมผัสโดยตรงก็ไปล้างมือนะ อย่าปล่อยคาไว้อย่าปล่อยให้มันติดมือนะ เพราะว่าเราไม่รู้สารเคมีอะไรบ้างเราไม่ไว้ใจแค่นี้แหละใส่ไม่เยอะบางๆด้วยนะ เต้าใส่บางๆด้วยไม่ได้เยอะมากเนี่ยนะ ให้พออยู่อ่ะตรงนี้นิดนึงอ่ะ นิดนึงตรงนั้นไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่นะ มันสำคัญที่ลูกยางตรงเนี้ย เอาผู้เฒ่าเช็ดก่อนนะเฒ่าเช็ดมีดก่อน พอใส่เสร็จแล้วก็เก็บจาระบีนะอย่าเอามาวางเกะกะ เพราะว่าเขาใหญ่พื้นที่เขาเยอะ นี่เนาะ250 กรัมเนี่ย นี่วันที่เขาวันที่ผลิต2023หรืออะไรของเขาก็โอเครับได้นะเอาเก็บไว้ก่อน ทีนี้มาดูตรงนี้นะ ตอนใส่ตรงนี้เราสลับด้านได้ แต่บางครั้งสลับด้านแล้วก็ กดไม่ลงนะให้เราถอดใหม่แล้วก็มาสลับด้านอีกทีนึง เนี่ย ยัดเข้าไปเฉยๆเนาะ ยัดเข้าไปเฉยๆเสร็จแล้วก็พอสุดตรงนี้ก็จับหมุนอย่างนี้นะก็จะเจอร่องละพอเจอร่องเสร็จปุ๊บ ไหมเรากดให้สุดนะแล้วก็หมุนล็อกไว้ แค่นี้นะแล้วก็เนี่ยการกดดูนะ เราจะรู้ว่าแรงดีไม่ดีเราทดลองอย่างนี้นะ เอาละชัดไหม ทดลองใช้นิ้วกดตรงนี้นะ นิ้วกดปลายเขาเนี่ยปิดรูไม่ให้รูเขาเข้ารูเขาออกเนี่ย นะดูแรงดูดเขา เอาละแล้วเราก็กดไปฟืดเอากดแล้วนะ ตอนกดเราปล่อยได้แต่ว่าตอนดูดนี่เรากดให้แน่นนะ เอาละตอนนี้นิ้วกดอยู่นะอาจจะมองไม่ชัดแต่ว่าเรามากดดูนะ สังเกตสปริงตรงนี้เขา เอาดูสปริงให้ชัดนะ สังเกตการขึ้นสปริงเขาถ้าขึ้นเร็วถือว่าจระบีทำงานได้ดีมากนะ การดูดเขาแรงเยอะนะสังเกตสปริงนะ ไม่ค่อยๆขึ้น นะ ถ้าเกิดลูกยางดีหรือว่าซีลยางดีเนี่ย เขาจะไม่ขึ้นเลยนะ เขาจะค้างเลย ฉะนั้นถือว่า ยางโอริงเขาอะดีมาก แต่ถ้าเขาขึ้นอย่างนี้ก็รับได้นะ ถ้าขึ้นอย่างนี้เราก็รับได้อยู่ ดูนะ ยิ่งขึ้นเร็วยิ่งดีนะ ผู้เฒ่าอาจจะบอกผิดไป ถ้ายิ่งขึ้นเร็วยิ่งดี เพราะว่ามันมีลมรั่วอยู่ตามซีลนั่นแหละ นะ เนี่ย ถ้าประมาณนี้ก็ถือว่ารับได้นะ ช้าขนาดนี้ เอาละ ผู้เฒ่าจะดูได้ดูละ สำหรับมือใหม่มือสมัครเล่นนะ มือเก่าเขาไม่มองหรอกครับ เพราะว่าเขาทำเป็นหมดแล้ว เขาทำมาเป็น10 ปีแล้วมึง ครับ จะเห็นว่าตะกั่วตรงนี้จะมีอยู่2จุดนะ จุดนี้กับจุดนี้ เราดูดข้างเดียวนะ เพราะว่า เราดูดข้างนี้ออกทำไมถึงดูดข้างนี้ออก อ้าวดูดข้างนี้ ข้างนี้ โทษทีนะ ดูดข้างนี้ออก เพราะว่าหัวแรงจะเข้ามาบัดกรีได้ ดูดข้างนี้นะ ข้างนี้เราปล่อยให้ใหญ่อย่างนี้แหละ เพราะว่า เราไม่ต้องเพิ่มตะกั่วนะ ข้างนี้ เราต้องการให้เขาเรียบ เพราะฉะนั้นเราต้องเอาออกนะ การเอาออกเราก็ใช้หัวแรงเนี่ยดูดข้างเดียวนะ ปลายหัวแรงเนี่ยตั้งอยู่ที่ประมาณ360นะ เอาขอดูชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะ พอเห็นไหม360 องศานะ เอาละ จิ้มแป๊บหนึ่งแล้วก็ขึ้นเลย อย่าจิ้มค้างนะ ถ้าจิ้มค้างปิ้นจะร่น เพราะว่าปิ้นนี้ทนได้ประมาณ200 กว่าเท่านั้นเอง เอาละ เห็นไหม ออกแล้ว แล้วตอนนี้ท่านดูความสูงเขานะ ดูความสูงนะ ตัวหลังที่เราดูดเมื่อกี้ สังเกตนิดนึง จุดนี้นะ ที่เราไม่ได้ดูดเนี่ยจะหนาขนาดนี้ นะหนาประมาณนี้ตอนแรกเลยก็หนาอย่างเงี้ย ส่วนจุดนี้จุดที่เราดูดเนี่ยดูความบางเขานะ เดี๋ยวพวกเราจะขยับให้เห็นมุม พอเห็นมุมเนาะ เนี่ยความบางเขาแทบติดแผ่นปิ้นเลย แทบไม่มีความสูงเลย อย่างนี้เราถือว่าเราใส่อุปกรณ์ SMD ได้ ถ้าเกิดว่า ขาสองขาของ SMD เนี่ย ยังไม่มีตะกั่วเลย ให้เราใส่ข้างหนึ่งก่อนนะ เพื่อไว้เป็นที่ยึด นะ ข้างใดข้างหนึ่งเนี่ย เดี๋ยวเราก็ใช้ตะกั่ว มาจิ้มตรงนี้ เราใช้ตะกั่วจิ้มตรงนี้เสร็จปุ๊บใช้หัวแรงนะเข้าจิ้มเพื่อเพิ่มความร้อนหน่อยนึงแล้วก็ ค่อยๆขยับเจ้าตัวนี้เข้านะ เอาละ ตัวนี้อันเดิมเขาถ้าเป็นอันเดิมนะ อันเดิมเขาคือ ขีดอยู่ด้านนี้นะ ขีดอยู่ด้านนี้นะ เนี่ยอันเดิมเขาอะผู้เฒ่าจุดไว้นี่จะเป็นขีดนะ ขีดของไอ้เจ้าไดโอดตัวนี้นะ ถ้าเราสังเกตเห็นเนี่ยเขาจะมีขีดนะ เขาจะมีขีดอยู่ด้วย อ้าวดูชัดๆนะ ดูชัดๆเห็นไหมไม่เห็นเอาใหม่เอาใหม่อ่ะ ไหม เนี่ยเขาจะมีขีดอยู่ด้วยนะ ตรงนี้ไม่มีขีดนะ ก่อนที่เราจะบัดกรีน่ะ ก่อนที่เราจะทำงานนะให้เราเพิ่มตะกั่วเจ้าตรงนี้ก่อน เพราะว่า บริเวณนี้ มันอาจจะมีออกไซด์แล้วก็บัดกรียากมาก แต่ทุกครั้งที่ผู้เฒ่าทำงานนะถ้าใส่ SMD เนี่ยผู้เฒ่าจะต้องใช้น้ำยาบัดกรี ไม่ใช่น้ำยาบัดกรีที่ทุกคนไปซื้อกัน5 บาท 10 บาทไอ้ตัวนั้นไม่ใช่นะ จะเป็นน้ำยาบัดกรีชนิดที่ว่า แพงหน่อยนะ ไว้ถอดเจ้า SMD พวกชิป IC ที่ไร้ขาทั้งหลายนะ เป็นรุ่นที่ว่าไม่ถึงกับดีมากนะถ้าดีมากนี่แพงเกือบพันนะ แต่ถ้าชุดที่ว่าไม่ดีมากนี่ก็100 กว่า 200แต่ใช้หลักปีนะใช้งานหลักปีเลยเดี๋ยวผู้เฒ่าให้ดูยี่ห้อนะแป๊บหนึ่ง เอาละครับมาแล้วนะ ปลั๊กที่ผู้เฒ่าใช้นะ ยี่ห้อเขาเป็นยี่ห้อนี้นะ ชัดไหมเดี๋ยวนะผู้เฒ่าขยับนิดนึงจะได้เห็นชัด เป็นยี่ห้อนี้นะ เนี่ย นี่คือยี่ห้อเขานะ ใช้สำหรับ BGA นะ BGA ก็คือว่าการรีบอลชิปอุปกรณ์ไร้ขานะ แต่ว่าไม่ถึงกับดีนะอันนี้เป็นประเทศที่เขาผลิตนะ ไม่ถึงกับดีนะครับไอ้แบบเนี้ย แต่ถือว่าใช้ได้ เพราะว่า ดีกับไม่ดีต่างกันยังไงถ้าของดีเลยเวลาเรารีบอลหรือว่าเราบัดกรีเนี่ยจะไม่มีควันเลยนะ ควันขาวจะไม่ออกเลยเพราะเขาทนอุณหภูมิได้สูงกว่านั้น แต่ถ้าของแบบนี้อาจจะมีควันบ้างเล็กน้อยนะ ขนาดเขาคือ100 กรัม รู้ไหม100 กรัมนี้ผู้เฒ่าใช้มาเป็นปีแล้วนะยังไม่หมด นะ1 ปีแล้วยังไม่หมดผู้เฒ่าใช้ยังไงเดี๋ยวมาดูผู้เฒ่าใช้นะประหยัดอย่างแรง สำหรับยี่ห้อนะจดไว้หน่อยก็ได้แล้วก็พิมพ์ search หานะแล้วก็สั่งมา ราคาจะอยู่ที่ประมาณไม่เกิน200หรือ300นี่แหละ เท่าสั่งมาประมาณปีนึงแล้ว นานแล้วนะ เนี่ย เขาบอกสำหรับ BGA แต่ไม่ใช่เกรด1นะไม่ใช่เกรด A นะ ถ้าเกรด A นี่ราคาเกือบพันผู้เฒ่าเล่นไม่ไหวหรอก เพราะผู้เฒ่ามาใช้กับการบัดกรี SMD ทุกชนิดนะ จะใช้ตัวนี้เอาขอดูข้างในได้เดี๋ยวเปิดให้ดูนะ อ้าวนี่ดูข้างในเขานะ นี่ผู้เฒ่าใช้มา1 ปีละเห็นหรือยัง ยังเหลือประมาณเนี้ย ประมาณครึ่งประมาณเกือบครึ่งนะ ไม่ถึงครึ่งละประมาณเกือบครึ่งเพราะว่าเขาประมาณ100 กรัมเท่านั้นเองน้ำหนักเขาเบาครับ นะเอาปิดละ ตอนปิดก็ดีนะเพราะว่ามันจะไม่ได้ไม่หกถ้าเกิดว่าอากาศร้อนๆ แล้วมันละลายเนี่ยมันจะไม่ได้ไม่ไหลออกมา เอาละ เอาปิดแล้ว ผู้เฒ่าทำยังไงการจะใช้แต่ละครั้งเนี่ยผู้เฒ่าไม่ได้เอามาใช้จากในนี้นะเพราะว่าจะทำให้ ในนี้เขาสกปรกนะ ผู้เฒ่าใช้หลอดเข็มฉีดยาเนี่ย อ้าวหลอดเข็มฉีดยาเล็กๆอย่างนี้นะ เอามาเพื่อใส่นะ ดึงออกมาแล้วก็ใส่เข้าไป เขี่ยจากในนี้นะเราเขี่ยจากในนี้ แล้วก็เรายัดใส่เข้าไปในนี้นะ ยัดใส่เข้าไปแล้วเวลาเราจะใช้เราก็แค่กดนะเดี๋ยวผู้เฒ่าเก็บอันนี้ก่อน เนี่ยอย่างเวลาผู้เฒ่าจะใช้เนี่ยสังเกตนะ ผู้เฒ่าจะกดนิดเดียว อย่ากดแรงนะกดนิดเดียว เอาละเริ่มออกมาละ เห็นไหม เริ่มเห็นแล้วว่ามานิดนึงนะ เราใช้ใบมีดเนี่ยใบมีดนี้ก็ต้องจัดหา สัก2 ใบนะเพราะว่าใบหนึ่งถ้ามาโดนไอ้เจ้า น้ำยาตัวนี้แล้วเนี่ยโดนตะกั่วไม่ได้นะโดนตะกั่วแล้วเขาบัดกรีติดเลยล่ะ ตะกั่วจะเกาะเลยล่ะ แต่ถ้าเกิดว่าสเตนเลสหรือว่าเหล็กพวกนี้ยังไม่ได้โดนน้ำยาตัวนี้นะ ตะกั่วจะไม่เกาะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือตัวช่วยบัดกรีอย่างดีเลยล่ะ นะอ้าวใช้แค่นี้พ่อเจ้าให้ดูนะปลายนิดเดียวเนี่ย เอามาทำอะไร เอามาทำอย่างนี้ เจ้าอุปกรณ์ตัวนี้นะเขาจะมีขาสองฝั่งนะ ขาเขาสองฝั่งอย่างเงี้ย เราหงายขึ้นอย่างนี้นะ เรามาทาด้านใต้เขาเนี่ย ทาด้านใต้ตรงนี้หน่อยนึง แล้วมาทาด้านใต้ตรงนี้หน่อยนึง ปาดให้บางเลยนะอย่าหนานะเพราะหนามันเปลือง ถึงมันจะดีแต่มันเปลืองแต่ก็ใช้งานคุณภาพเท่ากันบางกับหนานะเพราะเขาจะวิ่งหนีเอง นี่นะเรามาทาตรงนี้สีละสีสองด้านสีด้านนี่เนี่ยนะ เอาละทาเรียบร้อย ทีนี้ปาดให้บางจะได้ไม่เปลือง เอาละพอบางเสร็จเราก็มาทาตรงนี้ต่อนะ ตรงที่เราจะบัดกรีตรงนี้เราก็มาทาตรงนี้ต่อ แล้วก็ทาด้านนี้ด้วยนะเพราะว่าเดี๋ยวจะใช้หัวแรงจิ้มตรงนี้ ฟักในตัวเขาก็มีนะตะกั่วแต่ว่าฟักในตัวก็สู้เจ้านี้ไม่ได้หรอก ใช้แหนบตัวนี้นะแหนบบางแบบนี้นะ ตัวหนึ่งไม่เกิน20อะนะ จุดที่ผู้เฒ่ามาร์กไว้คือตรงนี้นะขีดเขาอยู่ด้านนี้ นะหมายความว่าขีดเขาจะอยู่ตรงนี้ เอาละ ผู้เฒ่าใช้นิ้วใหญ่ๆวางไว้ก่อนนะ ผู้ชมสังเกตนะว่าตอนนี้ตรงหรือยังเดี๋ยวนะผู้เฒ่าจะ ขยายบริเวณนี้ให้ นะ ชมลองดูนะตรงหรือยังไม่เห็นอีกอ่ะ ขึ้นมาอีกหน่อย แล้ว นี่นะ พอมาอยู่อย่างนี้เสร็จปุ๊บ เราก็ใช้ขยับตรงนี้เอานะ ขยับให้ก็ตรงอย่างเงี้ย โอ้โทษที มันล้นจอ นี่นะ เราขยับให้เขาตรง ตรงประมาณเนี้ย เอาละครับท่านผู้ชม วันนี้คลิปนี้ผู้เฒ่าขออธิบายเพียงเท่านี้ก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป EP หน้าครับ ผู้เฒ่าขอบใจท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิป ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ที่รูปนิ้วมือใต้คลิป และรูปกระดิ่งกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้เฒ่าในการทำคลิป ท่านผู้ชมช่วยให้ผู้เฒ่าผ่านโปรได้อัพคลิปได้มากกว่าวันละ1คลิป ส่วนท่านผู้ชมที่มีความประสงค์ให้การสนับสนุนผู้เฒ่า ในการจัดหาอุปกรณ์มาทำคลิป ได้ที่ QR ริมขวาล่างครับ สวัสดีครับ